สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2017 นะครับ อยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิครับสุดสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับแข่งขันกันเป็นนัดที่ 24 ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็อย่างที่พวกเราทราบว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นหนึ่งใน 3 ทีมนะครับที่กำลังลุ้นแชมป์กันอยู่กับทางด้านลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้มีการอัปเดตตารางคะแนนนะครับสถานการณ์การลุ้นแชมป์อะไรประมาณอย่างเงี้ยอาจจะพูดไม่ได้ครบถ้วนเท่าไหร่นะครับขาดตกอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยอย่างเช่นจำนวนนัดที่แข่งขันนะครับปกติแล้วผมก็จะพูดนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเมื่อวานมันหลุดไปหรือยังไงว่าทางแมนซิตี้เนี่ยแต้มเท่าอาร์เซนอลนะครับ49 แต้มอยู่ในอันดับที่ 2 เพราะว่ามีผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าใช่ไหมครับเขามี 29 เรามี 25 นะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่เขาได้เปรียบเราแล้วก็จริงๆได้เปรียบลิเวอร์พูลด้วยก็คือว่าพวกเขาเนี่ยยังมีเกมในมือนะครับอีก 1 นัด ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นเกมที่ถูก cancel ไปนะครับตอนที่พวกเขาต้อง มีภารกิจไปแข่งขันคลับเวิลด์คัพนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลจ่าฝูงนะครับแข่งไป 23 นัดมี 51 แต้มนำทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลอยู่ 2 แต้มนะครับส่วนทีมที่ตามมาอย่างแอสตันวิลล่าเมื่อคืนเนี่ยแข่ง FA คัพรอบ replay ดีกว่าก็แพ้ให้กับทางด้านเชลซีไป 1-3 นะครับพวกเขาก็หมดภารกิจที่จะต้องลงเล่นในถ้วยเก่าแก่ใบนี้นะครับอย่าง FA คัพนะครับในฤดูกาลนี้แข่งไปแล้ว 23 นัดนะครับแอสตันวิลล่ามี 46 แต้ม ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ 23 นัดมี 44 แต้มนะครับก็ตามมาในอันดับที่ 5 โดยสเปอร์เนี่ยก็จะได้ซอนฮึงมินนะครับกลับมาร่วมทีม เพราะว่าพวกเขาก็ไปพลาดในศึกเอเชียนคัพนะครับโดยแพ้ให้กับจอร์แดนไป0-2 อดเข้าชิงชนะเลิศในปีนี้นะครับส่วน อาร์เซนอลเองเนี่ยก็จะได้ทาเคโรโทมิสึนะครับกลับมาช่วยทีมอีกแรงหนึ่งนะครับหลังจากที่ก็ใช้ยาคูบคิวิออเป็น backup ของทางด้านโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกมาตลอดหลายนัดที่ผ่านมานะครับก็ประกอบกับทางด้านซินเชนโกเองก็เพิ่งถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งนะครับของเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลก็เห็นว่ามีปัญหาเรื่องของการเจ็บน่องนะครับก็ต้องดูกันต่อไปว่าอาการเจ็บน่องเนี่ยมันจะส่งผลรุนแรงขนาดไหนนะครับหรือว่าได้พักไปก็น่าจะดีขึ้น ซึ่ง ก็เชื่อว่าเราน่าจะไม่มีปัญหานะครับกับการใช้ทาเคโรโทมิสึในกรณีที่ทางด้านซินเชนโกเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บไปเพราะว่าปกติซินเชนโกก็จะมีจุดอ่อนในเรื่องของการเล่นเกมรับอยู่แล้วแต่ว่าจุดเด่นของเขาที่น่าจะมีผลดีกับทีมมากกว่าโทมิยาสึก็คือเรื่องของการขึ้นไปเล่นเป็นมิดฟิลด์อีกตัวหนึ่งนะครับที่คอยจ่ายบอลทะลุช่องให้กับกองหน้าได้ดีกว่าโทมิยาสึนะครับแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยทางจอร์จินโญ่ก็เข้ามาทำผลงานได้ดีนะครับในการจ่ายบอลทะลุช่องอย่างนัดที่แล้วที่เราเอาชนะลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีช็อตที่ทางจอร์จินโญ่เนี่ยจ่ายทะลุช่องให้กับมาร์ติเนลลี่นะครับในตำแหน่ง หน้าปากประตูก็ถือว่าเป็นการแอสซิสต์ที่สวยงามมากนะแต่ว่าทางโคเนเต้เนี่ยมาบล็อกลูกยิงของทางด้านมาติเนลลี่เอาไว้ได้นะครับก่อนหน้านั้นทางจอร์จินโญ่ก็เพิ่งจะแอสซิสต์ให้กับมาติเนลลี่นะครับโดยจ่ายบอลออกไปทางกราบซ้ายก่อนที่เจ้าตัวจะตัดเข้ามาแล้วก็ยิงทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับทำให้อาร์เซนอลเอาชนะไป5-0ในเกมนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่นักเตะของเราเองเนี่ยได้ยกระดับการเล่นขึ้นมาแล้วก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญอีกตัวหนึ่งเหมือนกับว่าอาร์เซนอลได้นักเตะใหม่เลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีข่าวดีที่น่าจะรออยู่อย่างกรณีของยูเลียนเทมเบอร์แล้วก็โทมัสบาเตนะที่น่าจะได้กลับมาช่วยทีมในเร็วๆนี้นะครับก็ดูเหมือนว่ามีแต่เรื่องที่ดีๆรอเราอยู่ทีนี้ในส่วนของโปรแกรมการลุ้นแชมป์เนี่ยนะครับทางม้า3ตัวที่ยังวิ่งเบียดกันอย่างคู่ขี้สูสีในตอนนี้นะครับ ก็ดูเหมือนว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งมีเกมในมืออีกหนึ่งนัดดูเหมือนว่าจะได้เปรียบคนอื่นเนี่ยแต่พวกเขาเนี่ยก็ยังจะต้องเจอกับทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ต้องเจอกับทั้งลิเวอร์พูลซึ่งเป็นคู่แข่งในการลุ้นแชมป์กันโดยตรงนะก็ถือว่าอันนั้นเป็นข้อที่พวกเขาอาจจะดูเสียเปรียบอีก2ทีมอย่างอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลนะครับที่พวกเขาแข่งกันครบไปแล้วทั้ง2นัดในฤดูกาลนี้นะครับเรามาดูโปรแกรมในช่วง 4-5 นัดต่อจากนี้ของทั้ง3ทีมกันหน่อยนะครับโดยว่ากันตามอันดับตารางคะแนนไปก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยทางลิเวอร์พูลที่ในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยจะได้บุกไปเยือนเบอร์ลี่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็จะต้องไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับตามด้วยกลับมาเล่นกับลูตันทาวน์แล้วก็จะมีเกมลีกคัพรอบชิงชนะเลิศนะครับกับทางด้านเชลซี ขั้น หลังจากนั้นเป็น FA คัพรอบที่5นะครับโดยจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันซึ่งลิเวอร์พูลจะกลับมาแข่งขันพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะ ออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับในวันที่2เดือนมีนาคมแล้วก็จะทำศึกใหญ่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยการเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ตามด้วยทำศึกดาร์บี้แมตช์กับทางด้านเอเวอร์ตันด้วยการออกไปเยือนกูดิสันพาร์คนะครับตามมาด้วยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันแล้วก็ จะได้เล่นกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับโดยในช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับตามด้วยออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วง 2-3 วันให้หลังจากนั้นซึ่งก็ถือว่าลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้มีโปรแกรมที่ง่ายสักเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหลังจากที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันในสุดสัปดาห์นี้นะพวกเขาก็จะได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับโดยออกไปเยือน FC โคเปนเฮเกนหลังจากนั้นจะกลับมาเล่นในเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ วนกลับมาเจอกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่เพิ่งจะเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป3-1เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากนั้นจะไปเยือนบอร์นมัธแล้วก็เล่นกับลูตันทาวน์ในฟุตบอลเอฟเอคัพรอบที่5นะครับจากนั้นจะกลับมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามด้วยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคเปนเฮเกนนะครับแล้วก็มีเจอทางด้านลิเวอร์พูลไบรตันแล้วก็ตามด้วยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับในช่วงสิ้นเดือนมีนาคมนะครับแล้วหลังจากนั้นต้นเดือนเมษายนก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับตามด้วยออกไปเยือนคริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับลูตันทาวน์นะครับแล้วก็ออกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ ในขณะที่โปรแกรมการแข่งขันของอาร์เซนอลนะครับหลังจากที่ออกไปเยือน โอลิมปิกสเตเดียมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้นะครับก็จะมีคิวไปเยือนเบอร์ลี่นะครับในวันอังคารที่เสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับเวลาหลังจากนั้นในคืนวันพุธนะครับที่ 21 กุมภาพันธ์ก็จะออกไปเยือน FC Porto นะครับที่โปรตุเกสเป็นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับแล้วก็จะกลับมาเล่นกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับในคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับจากนั้นนะครับออกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับคืนวันที่ 4 มีนาคมนะครับแข่งขันกัน 3 นาฬิกาแล้วก็กลับมาเฝ้าบ้านนะครับพบกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดก่อนที่จะ ต้อนรับการมาเยือนของ FC Porto นะครับในช่วงกลางสัปดาห์ถัดไปหลังจากนั้นกลับมาเล่นนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับในวันที่ 16 มีนาคมนะครับเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคู่แข่งร่วมกรุงลอนดอนนะครับอย่างทางด้านเชลซีตามมาด้วยศึกหนักนะครับบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในวันที่ 31 มีนาคม นอกจากนั้นเราก็ยังมีโปรแกรมที่จะต้องเจอทั้งลูตันทาวน์ไบรตันแอสตันวิลล่าวูฟแฮมตันท็อตแนมฮอตสเปอร์ บอร์นมัธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยการเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับ ในวันที่ 19 พฤษภาคม 2017 ซึ่งก็ดูไม่ออกเลยทีเดียวนะว่าในบรรดา 3 ทีมลุ้นแชมป์เนี่ยของใครที่จะโหดสุดแล้วก็ของใครที่ง่ายสุดก็น่าจะขึ้นอยู่กับสภาพทีมในเวลานั้นด้วยนะครับเชื่อว่าความโหดของโปรแกรมเนี่ยก็ดูเผินๆแล้วก็น่าจะดูพอๆกันเพียงแต่ว่าในภาพระยะยาวเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังจะต้องเจอกับทั้งลิเวอร์พูลสเปอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลซึ่งก็ ถือว่าหนักเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันนัดต่อนัดแหละว่าให้พวกเขาเนี่ยผิดพลาดเสียแต้มไปบ้างนะครับอาจจะไม่ต้องลุ้นถึงกับให้พวกเขาแพ้เพราะว่ามันจะค่อนข้างดูลุ้นยากสักนิดนึงนะครับเอาลุ้นให้เขาเสมอเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็น่าจะดูโอเคนะครับในส่วนของความเห็นของกูรูต่างๆนะครับก็มีการออกมาพูดถึงโอกาสลุ้นแชมป์กันค่อนข้างเยอะนะครับโดยนอกจากพวกขาประจำอย่างแกรี่เนวิลอย่าง เจมี่ คาร์ราเกอร์อะไรเงี้ยก็มีความเห็นจากกูรูรายอื่นๆหรือว่าพวกตำนานนักเตะของทีมในพรีเมียร์ลีกนะมาฝากกันอย่างตอนนี้เนี่ยก็มีทางด้านดิเมต้าเบอร์บาตอฟนะอดีตแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้แสดงความเห็นในลักษณะหนุนหลังทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับว่าอยากเห็นปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปครองนะครับโดยก็อย่างที่เราทราบว่าอาร์เซนอลเนี่ยเกาะกลุ่มทีมนำพรีเมียร์ลีกอย่างต่อเนื่องนะครับหลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะลิเวอร์พูลจ่าฝูงไป3-1 ถึงแม้ว่าจะมีแฟนบอลนะครับเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันว่าเป็นเพราะว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยมีตัวเจ็บตัวที่ไม่สามารถถูกใช้งานเยอะนะครับอันก็เป็นความจริงเป็นสถานการณ์ของแต่ละทีมที่จะต้องปรับตัวนะครับทางอูไนเอเมรี่ผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่านะครับซึ่งก็เป็นอดีตผู้จัดการทีมอาร์เซนอลนะครับก็ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะนะครับเขาบอกว่ามันไม่สามารถจะใช้เรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างได้นะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นความจริงว่าการขาดหายไปของนักเตะตัวสำคัญเนี่ยจะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของทีมแต่ว่าอูไนเอเมรี่เขาก็บอกว่ามันจำเป็นนะที่แต่ละทีมจะต้องปรับตัวอาร์เซนอลเองจริงๆก็ขาดนักเตะสำคัญอยู่เรื่อยๆนะในช่วงนี้เราเองก็ขาดทั้งโทมัสปาเตทาเคโรโทมิโอสึยูเรียนทิมเบอร์อะไรเงี้ยนะครับแถมมีกาเบรียลเชซุสด้วยเราเองก็ขาดไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะเพราะเรื่องของการที่นักเตะตัวหลักในทีมไม่พร้อมเนี่ยก็อาจจะรับฟังได้ระดับหนึ่งนะแต่ว่ามันก็จะมีข้อโต้แย้งในอีกลักษณะหนึ่งเข้ามาให้เห็นนะเป็นเรื่องของการมองต่างมุมอาร์เซนอลเนี่ยได้ แชมป์ลีกนะครับเมื่อครั้งล่าสุดเลยต้องย้อนไปถึงปี 2004 นะครับซีซั่นนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่จะกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับโดยเบอร์บาตอฟเนี่ยบอกว่าตอนนี้มีม้า3ตัวนะครับที่ชิงชัยเพื่อแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่โดยเขาเคยหวังว่าแอสตันวิลล่าจะเข้ามาเป็นอีกตัวแปรนะครับที่จะขัดขวางอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือมองว่าแอสตันวิลล่าจะเป็นอีกทีมหนึ่งที่มาสอยถ้วยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปได้แต่ว่าน่าเสียดายแม้ว่าพวกเขาจะถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป5-0นะครับแต่ว่าพวกเขาก็ทำแต้มหลุดมือในเกมที่ควรจะเอาชนะได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยทางเบอร์บาตอฟเนี่ยบอกว่าอาร์เซนอลอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากนะครับหลังจากเอาชนะลิเวอร์พูลและถ้าหากว่าอาร์เซนอลสามารถแก้ไขข้อผิดพลาดจากฤดูกาลที่แล้วซึ่งก็คือการฟอร์มตกในบางช่วงของฤดูกาลไปซึ่งฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็เป็นช่วงท้ายฤดูกาลนะแต่ว่าอาร์เซนอลน่าจะผ่านช่วงนั้นมาแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องดูว่าในก๊อกที่2เนี่ยเราจะมีแผ่วอีกไหมโดยเบอร์บาตอฟเนี่ยบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยก็น่าจะเทียบกับอดีตในหลายปีที่ผ่านมาว่าปีนี้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับก็อาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับถูกบ้างผิดบ้างอันนี้ก็ว่ากันไปผมว่าถ้าเทียบกับผลงานของอาร์เซนอลมันก็แน่นอนนะครับว่าในช่วงหลายปีเนี่ยปีนี้ก็เรียกว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีแต่ว่าถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของฤดูกาลที่ผ่านมาฤดูกาลที่แล้วน่าจะดีกว่าส่วน เจมี่ คาร์ราเกอร์นะครับก็ออกมาชื่นชมหลังจากที่แซะอาร์เซนอลไปแล้วเรื่องของการดีใจคราวนี้ก็ออกมาชื่นชมบ้างนะครับบอกว่าแนวรับของอาร์เซนอลเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็จะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทีมเนี่ยสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้นะครับโดยเขากล่าวหลังจากจบเกมที่อาร์เซนอลชนะลิเวอร์พูลนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยเหนือกว่าลิเวอร์พูลในทุกพื้นที่เลยแต่ว่าเขามองว่าอาร์เซนอลเนี่ยโดดเด่นมากๆในแนวรับนะครับยังไงก็ตามนะพูดถึงเกมอาร์เซนอลถล่มลิเวอร์พูลอาร์เซนอลก็อาจจะถูกปรับเงินเป็นจำนวน 25,000 ปอนด์นะครับหลังจากที่มีนักเตะถึง 6 คนนะครับโดนใบเหลืองในเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับโดยผู้ตัดสินในวันนั้นเนี่ยแจกใบเหลืองถึง 7 ใบนะครับแต่ว่าเป็นของฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยมากถึง 6 ใบซึ่งนักเตะที่ได้รับใบเหลืองไปก็จะมีพวกเบนไวท์วิลเลียมซาลิบากาเบรียลมาเกาเยสยาคุบคิวิออก็โดนด้วยนะครับดิแคนไรส์แล้วก็ไคฮาแวตนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีโจโกเมสที่โดนใบเหลืองไปแต่ว่ายังไงก็ตามลิเวอร์พูลเองก็มีอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับที่โดนไปอีก2เหลืองแล้วก็เป็นใบแดงไปนะครับล่าสุดเนี่ยทาง iNews รายงานว่าพรีเมียร์ลีกจะปรับเงินอาร์เซนอล 25,000 ปอนด์นะครับจากจำนวนใบเหลืองที่พวกเขาได้รับก่อนหน้านี้เชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลก็เป็น2ทีมที่เคยถูกปรับเช่นกันนะเนื่องจากมีผู้เล่นของพวกเขาโดนใบเหลืองอย่างน้อย6คนโดยลิเวอร์พูลเนี่ยโดนไปในเกมเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับได้รับใบเหลืองไปถึง8ใบในขณะที่เชลซีเนี่ยก็ได้รับใบเหลือง6ใบนะในเกมที่เจอกับวูฟแฮมตันในช่วงคริสต์มาสอีฟเอาล่ะนั่นก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวสำหรับวันนี้นะครับในส่วนของอาร์เซนอลดีครับก็คงจะลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับ